สวัสดีครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูไข่กบ ที่ไข่ไปเมื่อวานคืนครับตอนนี้ผ่านมา ตอนเช้า เมื่อวานไม่มีแดดเลยครับฝนตกด้วยครับ ทำให้ไข่กบฟักตัวไม่ดีครับ ที่ขาวๆคือไข่กบครับ ก็เน่าเป็นส่วนใหญ่ครับ ฟักตัวไม่ได้ครับเพราะว่าไม่มีแดด แถมก็ยังมีฝนตกตลอดเมื่อวาน ก็มาตอนเช้าก็ มีฟักตัวได้อยู่ประมาณ 20% ครับ นอกนั้นไข่เน่าหมดครับ วันนี้ก็ไม่มีแดดครับ ก็ทำท่าฝนจะตกอีกแล้ว อากาศแบบนี้ก็คือทำให้กบ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเพราะว่ากบเขาจะชอบแดด แดดแรงมากยิ่งดีครับตอนเราเอากบลงไข่ ไข่เน่าเยอะครับ แต่ไข่เน่าแบบนี้ถ้ามีตัวอยู่ประมาณ 20-30% ก็จะทำให้กบตัวใหญ่เร็วมากครับแต่ว่าต้องมีแดดช่วยอยู่ประมาณ 2-3 วันครับ ก็จะทำให้ ไข่กบ ลูกกบแข็งแรงครับ ตัวนี้มาดูลูกออสอายุ 23 วันครับ อายุจะถึงเดือนแล้วครับก็บางตัวก็มีขาแล้วครับ ตัวนี้ผมจะเลี้ยงเองแล้วก็ จะเก็บไว้ทำพันธุ์ด้วยครับ ก็มีพ่อค้าเมื่อวาน ก็เข้ามาสั่งจองกบ เมื่อเช้าก็มาอีกครับ ก็สั่งจองลูกกบครับตัวละ1 บาทถึง2 บาท แต่ว่าต้องรอตามคิวครับ เพราะว่ากบก็ปีนี้ พ่อแม่พันธุ์กบผมก็ไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่ครับ ผมก็เอาผักตกสวากับผักบุ้งใส่ครับเพราะว่าป้องกันน้ำเน่าครับน้ำเขียวก็จริงแต่น้ำไม่เน่าครับ เพราะว่ายังมีออกซิเจน ยังสมบูรณ์อยู่ครับลูกออสบ่อนี้น้ำไม่เขียวครับโตช้าแต่ก็ยังไม่นอกน้ำครับ ผมก็ได้เอาผักบุ้งผักตกสวามาใส่ ผมก็ตอนเช้านี้ไม่ได้ให้อาหารครับผมให้ตั้งแต่เมื่อวานกินยังไม่หมดเลย ก็คือสาเหตุก็คืออาการลูกออสบ่อนี้ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแต่ก็ยังไม่นอกน้ำครับก็ยังใช้ได้อยู่ บ่อนี้สังเกตดูครับเขียว บ่อนี้น้ำใส น้ำเขียวจะโตเร็วมากครับ คนที่เลี้ยงกบ ลูกออสเขาจะรู้ทันทีเลยครับ ว่า ลูกออสน้ำแบบไหนโตเร็วครับ เมื่อวานก็มี ลูกค้าเก่าที่เคยเลี้ยงกบ มา ก็ได้เอากบพ่อแม่พันธุ์มาขายให้ผม ผมก็รับซื้อ เมื่อวานครับนู้ ไข่กบนี่หว่า นี่ไข่กบครับ ไข่ทิ้งไว้ เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกครับ แสดงว่ากบที่ มีลูกค้าเอามาให้ผมเมื่อวาน มันไข่ครับ เพราะว่าเขาไม่ได้เอาลงไข่มานานครับ เป็นพ่อแม่พันธุ์ เอามา8 โลครับ 7 โลครับ ไข่เต็มบ่อเลยครับ ไข่เยอะเหมือนกัน แสดงว่าไข่เมื่อคืนเนี่ย มีแต่ไข่ครับ น่าจะไข่อยู่ประมาณ2 ถึง 3 ตัวครับ เดี๋ยวผมจะเก็บตัวใหญ่ๆเอาไว้อีก รอบหน้าก็จะเอาลงไข่ครับ เพราะว่าที่เขาเอามาให้มันไข่ทิ้งครับ แต่คงจะฟักตัวไม่ได้ครับ เพราะว่าน้ำไม่ได้ล้างครับ ก็คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศฟาร์มกบ สรุปแล้วเอากบลงไข่ช่วงฝนตกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่โดนแดดไข่เน่าเยอะเป็นส่วนใหญ่ครับ นี่ก็จะมาอีกแล้วครับฝนน่าจะตกครับ ฝั่งนู้นตกแล้วครับครึ้มไม่มีแดดครับวันนี้ คลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชมนะครับ สวัสดีครับ